จ้าพี่น้องจ๋า บางหนึ่งหันกะ คลิปบางหนึ่งหันกะ ยังบ่รู้จักว่า ควายน้อยตัวนี้เป็นลูกของไผ วันนี้แม่ภัคเรามาฮอดแล้ว
ค่ะอยู่มอขอ
ลูกควายตัวนี้เป็นลูกของเจ้าวันเจริญ เป็นลูกควายของน้าไหม เอ่อแห่งฟางฟาร์มควายงามอยู่หนองบัวลำพูพุ่นละจ้านี่ กะว่าอยู่แล้วคืองามแท้ลูกควายตัวเนี่ยธรรมแท้เป็นลูกควายของเจ้าวันเจริญ แข้งขาแล้วงามงามเนาะพี่น้องรู้พุ่นนะกีบ กีบเท้าก็งามพุ่นนะจ้า
แล้วก็อยู่ของเรา
อ้วนแล้วหูพี่ยัง
อ๋อได้รถสีกล้วยเหรอเนี่ย
ดาวเรื่องดาวเรื่องลูกลูก หนูตื่นสิคะ โชว์ความสวยหน่อยเออ
อ้าวนั่นนะอุ้ยว่าง่ายจังเลย
อ่ะ
ป้า
แล้วหู
ดป้าดถูกป่ะ
อุ้ยสูงเท่าไหร่นะพี่คือสวยดีแท้
ร้อยห้าสิบอยู่
ควายยักษ์
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่เตี่ย
จ้ะ
น้องน้องซื้ออย่างน้องควายน่ะ
ดาวเอ้ยเสื้อนดาวเรือง
ป้า
น้องดาวเรือง
ด แล้วเป็นตัวเมีย
ป้า
ทำไมตัวใหญ่จัง
พี่
หู้ค่ะหู้
พี่พักไปได้
จับได้ค่ะ
อืม
มาจะใส่จ้ะ
ตัวใหญ่มากเลย
เพื่อนเด็กน้อยอยู่หน้าแก่
อื
อืม
ม
หู้
เอาได้อยู่เราไม่ได้ฟังทาง
เพิ่น เพิ่นเพิ่นได้เอา
มันจะไม่กิน
ป้าดที่ทั่วเอาป้าดหัวก็เห็นทั้งข้าง ก็โตใหญ่แท้พี่
หู้ แล้วหู้
โอ้ แล้วเป็นควายลูกผสมติพี่
แมนค่ะ
อืม เป็นควายลูกผสมมูล่าผสมควายไทยเนาะพี่เนาะ
ที่เชิญแขกกันหาเรามากินหมอง
อืม
จ้า
ตอนนี้ทับกล้องทับกล้องพยายามไว้ที่อัลตราซาวด์วันที่สิบสองนี่แหละ
โอ้ทับเจ้ากล้องสยามไว้จ้ะเนี่ย พี่พักแล้วทับเจ้ากล้องสยามไว้จ้ะ มันเห็นแล้วทรงมีแขกหลายอยู่ แล้วก็สิแขกแล้วก็สิลังมาเรื่อยๆแล้วจ้ะเพิ่นสิมาเบิ่งควายงามของเรา พี่แหลมก็เป็นแขกเราคือกันมื้อเนี่ย โอ้ยลูกเจ้าวันเจริญเอามาเบิ่งทางก้นว่าหันเห็นแต่หน้า มาเบิ่งก้นโอ้ยก้นก็งามเนาะพุ่นน่ะ
แบบข้าวเดียว
พี่ภาคลูกควายตัวนี้เป็นลูกของหยังจ้ะก่อนเนี่ย เนี่ย
ตัวเนี้ย
จ้ะ
อ่า ลูกบักกัน อืมคือซื้อมันบ่ออก
ลุงเพชรเด้อแม่นบ่
แม่นสายเป็นควายสายอุทัย
โอ้เป็นควายสายอุทัยอืม แม่เราทับไปจ้ะเนี่ย
ทับแล้วได้สองเดือนแล้ว
ทับของหยังพี่
ทับลูกหมอเอิ่นควายหมอสกลแม่
อ๋อ
มันมันมันงามดี
จ้ะ เดี๋ยวนี้เจ้ามีควายแม่จากโตที่ทับท้องไว้น่ะ
ทับเบิดทุกตัว
อืม
เขียนไม่ได้
อ๋อมันได้เขียน
ค่อยบ่
เพราะว่าอั่น พี่อั่นถอยออกลายต้องหันเพราะว่าอั่นพี่ซื้อรถให้ลูกพี่
เตี้ย
แม่น
ปาดขายควายไปซื้อรถเก๋งติพี่
ลูกเอิ่น รถอหย่างก็คือมันล้านกว่าบาทนี่แหละ
รถหยัง ปาดปาดปาดราคาล้านเลยเตี้ย
รถน่ะนะ ล้านสามสิฮะ
ปา ดที่ตัว
เขาไปส่งงวดเอาดอกอยู่ของดาวให้เขา
ของหยังของ Fortuner หรือของ Pajero
มันเป็นของโตโยต้าแหม
โตโยต้าโตโยต้านี่
คอร์ด คอร์ดบ่
ควอดเตี้ยโอ
คอร์ดมันเป็น้ โคโรล่ารุ่นอหย่างกับเขาเอิ้นรุ่นท็อปแหมรุ่น
เตี้ย ปาดที่โต
อันนี้อัน รางวัลที่หนึ่งงานไหม
เจ้าขายจากตัวเอี้ยเจ้าค่อยจะได้รถคันหนึ่งเนี่ย
อันพี่ก็เว้าซื่อๆพี่ก็เอาเงินเจ้าของเก็บเจ้าของแล้วให้ลูก
โอ้
ให้ลูกแล้วเจ้าของก็มาขาย
ขายควายตืมสิบ่
ออกแม่นก็เลยว่าที่ช่วงหันพี่ไปกรุงเทพ
จ้ะ
ไปอยู่ไปหาลูกเพราะว่าลูกสาวพี่มันซื้อคอนโด
อ
มันหัวแต่ย้ายเขาเมื่อวานเนี่ย
ืม จ้ะ
ก็เที่ยวไปหาลูกแน่อย่างแน่ก็จิก็เลยเกรงใจเย่ผู้เราเลี้ยงถาน้ำอืมพี่ก็เลยปล่อยออกพี่เดียวค่อยสิเอาเขามาใหม่
จ้ะ อืม
ตัวเห็นลูกให้มุกขาวไป
เห็น
ตัวใหญ่น่ะเห็นบ่
งามลูกเจ้าไข่มุกขาว
หนาเจ้าว่าได้จากเดือนแล้วนั่น
พอปีไปเย้ย
บอ
บ่ได้พอปีอยู่ติ
บอ
เอาแม่เราให้ข้อมูลผิดตัวซั่นน่ะว่าหั่น
ยังบ่ถึงปี
เราว่ามันซนปีซั่นว่าน่ะ
ยัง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 บ่ถึงปีเลย
ได้จักเดือนแล้วเย้ย
ได้สิบเดือน
ว้ายได้สิบเดือน
จะสั่งแหม
ป๊าดหน้าใหม่เราเห็นควายลูกควายเราไปเนี่ย
บ่
ป๊าดที่โธ่ ขนาดลูกเจ้าวันเจริญก็ยังงามเนาะ พุ่นน่ะ
คนมาญาติกันอยู่หั่นน่ะลูกบ่ไข่มุกขาวน่ะ
งามอยู่เด้เอี้ย
แมน
อันลูกเจ้าวันเจริญเนี่ย เจ้าทับตั้งแต่เราบ่ทันได้แชมป์แม่นบ่
แมน
อ้ายบ่แม่นเจ้าเป็นรุ่นแรกพุ่นหรือเนี่ย
สิเป็นรุ่นที่สองรุ่นแรกเป็นควายอยู่ในของเรา
เอาเตี้ย
แมนของพี่สิเป็นรุ่นที่สอง
ของเจ้าสิเป็นรุ่นที่สองแม่นบ่
แมน
ป๊าดที่ตัว
ของเรารุ่นแรกเป็นตัวอยู่ในคอกเราที่เราวานท่านมาทับบักกันที่ว่ามันออกดำแหมควายเราน่ะ
จ้ะ จ้ะ
เราเลยไปตรวจเลือดบ้านเป็นลูกบอกวันเจริญ
โอ
ที่ว่ามันออกดำมันควายควายดอนคือบ่ออกดอนน่ะน่ะ
้ จ้ะ
นั่นล่ะ
ตัวนี้เนาะลูกเจ้าวันเจริญน่ะ
แมน
อ่าที่ตัว
เพิ่งได้เดือนกว่า
พี่น้องว่างามบ่จ้ะ พี่แหลมว่างามอยู่เด้พุ่นน่ะ
อ่อนลูกบักนั้น ลูกไข่มุกเนี่ยแต่
เขามาคุ้มสื่อผู้ใดก็มาคุ้มสื่อ
งาม
อืม
ถ้าเป็นเปิ้น
ซื้อน้องหยังก่อนเนี่ยพี่
ถ้าเป็นเปิ้นว่าร้านเปิ้นใจอ่อนเหรอเด้นั่น
ธันวา
น้องธันวา
เพราะว่าร้านเอ็ดฉันใจอ่อนเหรอเด้แล้ว
เอี้ยมีผู้มาถามเจ้าไปเนี่ย
ใจ
นี่เด้ตัวนี้
เนี่ยน้องธันวาเนี่ย
มีตัวเจ้าของนี่ล่ะ
เตี้ย เตี้ย
แมน
เจ้าเจ้าว่ากันไปเนี่ย
บ่
เตี้ย <laughs> เสียดายเนาะ
ริว
โอ้ยเราทรงสีงามไปหนาอยู่เด้เนี่ย
ฟังกินก็กินแล้วหู
เออ
ขายควายซื้อนาแหม่เดี๋ยวได้แท้
นั่นนี่เราขายควายซื้อรถเก๋งพุ่นว่าหั่น
บ่เถียงเด้อืม
ขายควายซื้อนะ
ซื้อขึ้นมาซื้อขึ้นไปหมดแล้วเด้เนี่ย
ค่ะ ซื้อ รวย
ต้องปุ่นได้ฝากฝากปุ่นที่เป็นทงน้ำ
ค่ะ
ซื้อเติมมาหั่น
เอี้ยตัวนี้จะเอามาหลายบ่
มันพี่บ่ได้เอามายังมาคุยลูก
อ๋อติอ๋อ
จ้า
งามอยู่ตัวนี้งามงามตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
คุยที่ตลาดนี่ล่ะ
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว
ตัวนี้
ตัวใหญ่
ใหญ่ก้านยาวเลยคุณน่ะ
มัน
แม่น
ความยาวก็ได้
อยากเบิ่งลูกมันซั่นเดะ
อัน
อืม
คือตัวเนี้ย เพิ่นเลี้ยงบัดที่คือควายตัวนี้พี่เป็นคนไปแก่มาแก่มาแต่น้อยๆเนี่ยแม่นแก่มาแต่เล็กๆแต่ออกนมมาพุ่นน่ะ
เนี่ย อืมเอ้า
บัดนี้เพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เลยให้เอาเพิ่นก็เลยเอามาฝากเพราะว่ามันออกลูกลูกบัก ลูกบักอีหยังก็อยู่ซีคิวไหม
เจ้าเอามาไว้โดนไหมน่ะเย้ย
สองเดือน
โอ้ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยน้ำเจ้าเนี่ย
แม่นนี่ที่ทับได้สองเดือนนี่
อ๋อ
นี่ล่ะที่ตรวจท้อง
น่าจะ
เขามาถามซื้อน่ะเขาให้กัน
เต็มบ่ ป๊าดท้องได้สองเดือนก็ส่งใหญ่แท้เย้ย
ล้านเอ็ดอุ้ยบัดนี้ตอนท้องว่าไงพี่นึกว่าจูพื้นพุ่นน่ะ
ติ
อืม
อันนี้ท้องที่เท่าใดเนี่ย
ท้องที่สอง
อืม
อ๋อ
เอาต่อต่ออีหยังก็ล้านเอ็ดอีหยังต่อก็
บัดนี้ บัดนี้ แกสิเอาล้านสองเขาให้แกล้านเอ็ด
ตัวเนี่ย
แมนแต่ว่าแกสิเอาล้านสองนี่คือว่าสิเอาซื่อๆคือแกไม่ขายเพราะเป็นควายตัวแรกที่เขาซื้อเลี้ยง
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
ทำทางเราสูงไว้นะย่านเขาซื้อของ
อืม
อืม
เจ้าของ
บัดนี้ตอนเขาให้ตอนท้องอยู่น่ะ
ย้านย้านย้านได้ขาย
ค่ะ
ท้องใหญ่อีหลีท้องใหญ่ใหญ่ เนี่ย
ตัวเนี่ยว่าติ
แมน
บัดนี้เจ้าเห็นผลงานลูกเราไปบัดนี้
เห็น
ใหญ่บ่
อืมใหญ่
ติ
อืมให้ลูกดีมัน
ลูกเราอยู่ทางใดบัดเนี่ย
อยู่พุ่นล่ะเขาเอามาให้แต่แม่
อืม โอ้ให้แต่แม่
มันนี่มันทับบ่มันจะขึ้นจังใดบ่ขึ้นจังใดผู้เฒ่าเลี้ยง
จ้ะ
เพิ่นเลยเอามาให้แม่จับสัตว์ให้
อ๋อ
อืมแม่ก็เลยมาจับสัตว์ให้ทับแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วก็ผ่านแล้วล่ะเพราะว่าเพศเราน้อยเพศเราหดเขาแล้ว
อ๋อ
อืมแล้วขอแล้วขอกินเป็นแล้วขอกินเก่ง
จ้ะ โอ้ช่วงช่วงที่มันเป็นเพศเนี่ยมันสิตรงแม่นบ่
มันสิเพศมันสิบวมมันสิแดงมันสิบวม
ไปมันสิ บัดนี้พอพอติดแล้ว
พอติดแล้วเพศมันสิเพศเพศมันสิยุบลงอ่ะ
อ๋อ
ไปเบิ่งข้างหลังก็ได้เพศมันสิหดลงเพศมันสิน้อยลง
เพศเพศสิหดลงอืมจ้ะ
แมน เราเป็นตัวใหญ่สิจะได้เราขอกินเป็นเรากินเก่งดาวเรืองลูก
อืม ชื่อชื่อดาชื่อน้องดาวเรือง
อืม ดาวเรืองคันมายืนจังซี่นี่ อันเอาหัวไก่บาเขาเลยเด้อ
บึ้งออซอ
เด้ <laughs> เอาเอาดูเอาดู
อซอ
ขี้อ้อนขี้อ้อน
เอาดูเอาดู
อซอนี่เราสิตั้งกินเนี่ยเห็นไหม
อืม
เออ
เพราะว่า เราหู
อืม
เราสิตัวเนี้ย ควายตัวเนี้ยสิติดตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
อืม
เพราะว่ามันจะไปกินต้นนมแม่มันซื่อๆแต่เวลาอยู่อ่ะมันจะมาอยู่กับตัวนี้
โอ
เพิ่นเลยอยากได้
้ จ้ะ
มิวคือควายน้อยตัวนั้นที่มันแลนน้ำผู้อื่นแหม
อืม
<laughs> มันแลนน้ำไปอยู่ฝูงอื่นแหม
เราเป็นควายที่อยู่มุมุมิมิเป็นควายที่บ่เฮ็ดควาย
อืม
ควายเชื่องเนาะ
น้อย ควายเชื่องฮู้ตัวใหญ่สิเป็นตาย้านพ่อใหญ่อิด
เอ้า ผู้ใดมาทางพุ่นอีกบัดนี้
เอาแขก
พี่แต่ บ่บ่สามีเรา
เพราะว่า สามีเพิ่นสิมากินเพิ่นสิมาหว่านแห
เดี
อืมนัด
อ๋อ
เพิ่นอืมวันศุกร์เพิ่นสิออกมาซุมตำรวจคุยแล้ว
เพื่อนไว้ อ๋อ ตัวนี้เจ้าเอามาจั่งใดเนี่ยเอื้อย
มันก็ได้ไปบอกเพิ่นเหียนซื้อ
ตัวนี้มานำกัน
มันคืออะไร
เลาอะทับบ่ติดบัดนี้ก็เลา
ก็คือแสดงว่าควาย
เออควายควายนายเหียนเราบ่ติดไหมเอี้ย
ควายน่ะ มันสิลักษณะคือหนึ่งบางทีมันอาจสิตกไข่ซ่า
อืม
เตี้ย
อืมมันตกไข่ซ่าหรือควายบ่สมบูรณ์ก็ต้องเอาตัวเนี้ยให้กิน
ให้ให้หยังกินเอี้ย
ตัวเนี้ยผสมซ้อนหนึ่งใส่น้ำ
ผสมซ้อนหนึ่งใส่น้ำ
ใส่อาหารเพราะว่าของของพี่เนี่ยผสมได้เพราะว่าคือควายพี่กินอาหารข้น เออ เออพี่ก็ใส่สองซ้อนให้กินเนี่ย
อืม เอาเอาให้กินกับหยัง
กับน้ำกับห้ำ
อืม
เอาใส่น้ำอ่ะผสมน้ำให้กิน
อ๋ออันนี้ไปซื้อมาได้ใส่จ้ะเนี่ย
พี่จะใส่น้ำ ก็สร้างน้ำเปิดหมูหัน
เอาสร้างน้ำสร้างน้ำไอ้หมูหันติ
อ๋อ
พี่สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่เสียง
พอยายเสียงกันน่ะโอ้
เออ แมนสร้าง
พ่อใหญ่เสียงเขาเนี่ย
ยเนาะ ไอ้หมูหันพี่พักเนี่ยก็ได้เป็น
มันสิสมบูรณ์
เอฟ ซี เจ้าเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราซื้อมาให้กินแล้ว
มีคือพี่สั่ง
ยายกินแล้วเป็นยังไงบ่นะกินแล้วเป็นยังไง
ก็คือตามที่ควายพี่บ่ขึ้นเนาะมันบ่เป็นสัตว์มันเป็นสัตว์แล้วมันเป็นคล้ายๆว่าควายผูทับแล้วก็
จ้ะ
เป็น บ่ติดบ่หยังเป็นควายผูบ่สนใจปานใดจังซี่นะแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเพศมันฮู้แล้วว่าควายเฮาเป็นสัตว์
จ้ะ อืม
บัดนี้หมอเลยมาอัลตราซาวด์เบิ่งหมอเลยมาเบิ่งเพิ่นว่าควายไม่สมบูรณ์เขาเอิ้นว่ารังไข่มันน้อย
จ้ะ
รังไข่มันน้อยเพิ่นเลยบอกว่าต้องเฮ็ดให้รังไข่มันใหญ่คือให้ควายสมบูรณ์น่ะควายบ่สมบูรณ์มันบ่ตกไข่มันสิตกไข่ซ่า
อืม
คือบางตัว
จ้ะ
บางตัวตกไข่เร็ว คันมันสมบูรณ์แม่นบ่คือขึ้นตอนรอบมันกระทับได้
อืม
บัดที่นี่บางตัวมันอาจสิซ่า
จ้ะ
นับเวลาเลทออกไปอีกจังซี่นะ นั่นล่ะ
เปิ้นเราจะไปเบิ่ง
ควายบ่สมบูรณ์
ยายเปิ้นจะไปเบิ่งอันมาแล้วมันเป็นหยัง
มันสะอ่อนมันฮู้แล้วว่าพญอิดมาแม่น
มันสะอ่อนไป โอ้ยไปหากันไป <laughs> เลยบ่ได้ยินเสียงพี่พัก
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยควายพี่น่ะมันมันสิทับยากอย่างควายอบตตัวนึงก็กระทับกระติดแล้วเพราะว่าฮู้แล้วว่ามันกินแล้วมันมันท้องมัน
จ้ะ ร้องให้กินหลายตัวไปไหนยาย
กินหมดทุกตัว
เนี่ยเจ้าเบิดจากถุงแล้วเนี่ย
แม่นแม่น นี่แหละคือถุงแรกเนี่ย
เอามันกินได้หลายตัวปะนั่นติ
กินสองซ้อน
เจ้าซื้อจากบาทเนี่ย
จำว่าได้ว่าจากบาท
ติถุงน้อยๆซ้ำเนี่ย
อืม แมน
ป้าดติตัวกินได้เบิดคอกเนี่ย
กินในเบิดคอก
โอ้ยไอ้หมูหันเอ้ยข่อยมื้อนี้ข่อยมาโฆษณาใส่เจ้าเนี่ย <laughs>
นี่แหละมันกินตัวเพิ่งควาย
กินแล้วผลปรากฏว่ามันดีขึ้น
มันสิเฮ็ดให้ควายสมบูรณ์
อ๋อ
คืออย่างคนเฮานี่แหละคืออย่างคนเฮานี่แหละเป็นผู้หญิงเฮาบ่สมบูรณ์บ่หยังเฮาก็ต้องกินยาบำรุงมดลูกยาดูแลยาหยังจังซี่ล่ะ
เพศมันจะสมบูรณ์ขึ้นจังซี่เหรอ อ๋อ เพราะฉะนั้น
แล้วพี่ฉีดพี่ฉีดเอิ่น เอ ดี สาม
จ้ะ
เอ ดี สามต้องฉีด มันเนียนส่วนมากกันนะคือ
อืม
คือหมอบอกกันล่ะเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆนะเฮาอยู่ฟาร์มเฮาต้องเฮ็ดสามารถเฮ็ดเองได้คือยังฉีดยาเล็กๆน้อยๆจังซี่นะนั่นล่ะพวกพี่ก็ฉีดเอาเอง
อืม จ้ะควายก็เลยสุขภาพดี
เอดีสามแม่นเฮาดูแลเองเฮาเรียนรู้นี่ล่ะ
อืม จ้ะ
เห็นบ่เราสิยืนจังซี่
เนาะ
เราฮู้
ตัวตัวนี้ยืนนิ่งอีหลีน่ะนิ่งงามคือยังในสนามประกวดเลยจ้ะเนี่ยงามอีหลี
อืมนิ่ง อืม อ่าเราบ่เราบ่เฮ็ด
หน้าเลาก็สวยเนาะ อืม เอามานี่
ส่วนมากก็คือ เอ ดี สาม แล้วก็ฆ่าพยาธิแล้วก็บำรุงแค่นี้ล่ะ
จ้ะหลักๆเนาะ
อืม แม่น
แล้วก็ให้กินหญ้ากินกินหญ้าอิ่มกินน้ำอิ่มนอนหลับนอนแซ่บ
เอดีสามกินยา แม่นอันนี้คืออิ่มแล้วแต่เช้าแล้ว พี่ให้กินแต่เช้าเลยเด้
จ้ะ
นี่คือนี่สิเป็นรอบสองแล้ว
โอ้เอามื้อนี้มาก็ได้ความรู้ดีสำหรับผู้ใดที่อันเลี้ยงควายแล้วบ่เป็นสัตว์ก็ลองเบิ่ง
อืมพี่ แม่น แม่นลองเบิ่ง
จ้ะแต่ว่าไปซื้อนำอ้ายหมูหัน
ฆ่าพยาธิเพราะฮู้ว่านับไปเลย
จ้ะ
มันเคยขึ้น นับไปเลยยี่สิบเอ็ดมื้อ
จ้ะ
ฮู้ว่าสินั่นบ่นั่นแล้วคือเฮาก็บำรุงแล้วก็พี่เบิ่งเพศมันจังซี่คันบ่มีน้ำเมือกออกเฮาก็เปิดเบิ่งมันสิเป็นสีชมพู
อืม จ้ะ อืม
มันสิเป็นสีชมพู มันสิเป็นเปียกๆเป็นสีชมพู นั่นก็แสดงว่าควายขึ้นพี่อาศัยนับมือเอาตัวนับมือ
ถ้า จั่งซี้เดะเอื้อยถ้าแบบว่าหนูสิเอาควายของน้าเหียนมาฝากไว้จั่งซี้ให้เจ้าลองลองเบิ่งแหน่มันมันมันสิเป็นหมันแล้วบ่หรือว่ามันสิมีอาการที่แบบว่านั่นบ่จั่งซี้
ได้ก็ลองเอามาฝากเบิ่งก็ได้ แล้วบัดที่นี่คือหนึ่งปัญหาอีกตัวหนึ่งคือบ่มีควายผู้แม่นควายผู้น้อยจังซี่มันโคมก็ถือว่า
ใช่
ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือควายผู้ที่มันสามารถทับได้แล้วอ่ะ คือจังควายตัวเนี้ยมันสามารถทับได้แล้ว
อืม
เพราะว่าอย่างเอามันมากระตุ้น
อืม
ตุ้นเฮ็ดให้ควายแม่เนี่ยมีฮอร์โมนเพราะว่าควายผู้ที่มันบ่สามารถทับได้
อืม
มันแค่ฮู้ว่าควายตัวนี้เป็นสัตว์ แต่ว่ามันบ่เฮ็ดให้ควายสร้างฮอร์โมนเด้เพราะควายตัวผู้ที่มันสามารถทับได้แล้วอ่ะ
อืม จ้ะ
มันสิกระตุ้นให้ควายแม่น่ะ มีฮอร์โมน
จ้ะ
มันสิซอยกระตุ้นมันสิต่างกันเด้ระหว่างควายผู้น้อยโคมกับควาย
จ้ะ
แค่อยู่ใต้กันก็
ที่มัน ที่มันทับได้แล้วอ่ะโคม
จ้ะ สมสมมุติว่าถ้าเราสิเอาควายของน้าเหียนมาให้ลอง
อืม
ลองเบิ่งเนี่ยเอื้อยคิดว่าสิเป็นประมาณจักเดือน ประมาณ
มันก็ต้องมาเบิ่งซะก่อนว่าก็ตอบบ่ได้ต้องถามว่าควายเพิ่นน่ะ เพิ่นเคยฆ่าพยาธิบ่
อืม
ฉีดบำรุงบ่
จ้ะ
ต้องเพราะว่าควายเนี่ย ทุกตัวเนี่ยพี่สิฉีด เอ ดี สาม
จ้ะ
ฆ่าพยาธิแล้วก็ฉีดเอ่ออีหยังก็คาโตซานจังซี้
จ้ะ
ฉีดบำรุง
ปัญหาคือว่ามันมีอยู่ตัวเดียว
อืมคันมีตัวเดียวนี่คันจับสัตว์บ่เก่งก็ขึ้นยาก
มันมันบ่มีตัวผู้อยู่นำ จ้ะ
แต่ของพี่นี่ขนาดจังซี่ยังจับยากนะ
เพราะว่าตัวแรกอะมันมันท้องเนาะหลิวเนาะแล้วมันก็คลอดลูกแล้วบัดทีนี้พอพอต่อมาเราเลี้ยงแล้วเราว่ามันท้องแต่ว่ามันบ่คลอดจักเทื่อจนเท่าปานนี้ล่ะก็แสดงว่ามันบ่มีลูก
อืม อืม
มันบ่มีลูกเลย
เราบ่ได้สังเกตน้ำเมือกควายเพราะว่าควายนี่พอทับปุ๊บอย่างหน่อยก็ได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะมันสิมีน้ำเมือกออกมาเลยเด้
อืม จ้ะ
มันสิฮู้เลยว่าติดหรือบ่ติด
อืม
นั่นแหละควายมันขึ้นเงียบ
จ้ะ
คือเฮาบ่มีควายผูกกระตุ้นส่วนมากถ้าอยู่ตัวเดียวนี่คือเฮาต้องเบิ่งเป็นน่ะ ขนาดของพี่นี่มีหลายตัวนี่มีคุ้มจังซี่พี่ยังรอบนี้พี่ยังทับซ่านะ
อืม อ๋อ
จังควายอบตตัวนั้นเห็นว่าลูกมันก็ได้ห้าเดือนหกเดือนแล้วเด้
จ้ะ พู้นน่ะ
เออยังทับซ่า
โอ้มื้อนี้มาได้ความรู้หลายเนาะหลิวเนาะ
อืมเพราะว่ามันมีบางช่วงที่ควาย
<laughs>
มันสินี่แหละคันตัวอายุหลายแล้วบางตัวคันควายที่มันอายุหลายแล้วอ่ะ
อืม
มันขึ้นมือนี่จังซี่คันเขาบอกว่าทับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ทับบ่ได้เด้มันสิมันสิขึ้นไปอีกยาวต้องนับไปยาวเลยล่ะ
จ้ะ
อ่า
แม่นบางคนมันสิมันสิตกไข่ซ่า
มันสิเป็นรอบ มันสิเป็นรอบเดือนคือ
จ้ะ
อืมมันสิเป็นรอบมันสิซ่า
เออคือคนกินนะรอบเดือน
อืม ต้องสังเกตเบิ่งเพราะว่ารอบนี้คือควายพี่อะที่คลอดลูกแล้วมีปัญหาหลาย
อืม อืม
ขนาดว่าดูแลดีเลยเด้นี่หมอมาตรวจหมอว่ารังไข่เล็ก
จ้ะ อ๋
อื อืมเพราะว่าควายมันบ่สมบูรณ์คือมันบ่มีควายผูกมากระตุ้น
อ๋อแม่นบ่
ให้มันสร้างฮอร์โมน แมนพี่ถึงได้เอาควายผูตัวนั้นมา
อืม เอาค่อยผูกว่าไว้ถ้าค่อยเช็ค
แมนคือ
แล้วก็กระตุ้นกัน
เออ การสร้างฮอร์โมนแมนเพราะว่าควายน้อยจังซี่เออคือคนแล้วเนาะ
มีฮอร์โมนเพศเออ แม่น
<laughs> นี่ควายน้อยจังซี่มันก็แค่โค้มได้ฮู้ว่าควายขึ้น
สร้าง ต้องให้สร้างสร้างความเร้าใจให้กับควายเนาะ
แต่ว่ามันบ่สร้างฮอร์โมน แมน
เออ
นี่ตอนนี้ควายตัวนี้มันกำลัง
ต้องเบิ่งหนังโป๊
โอ้ย
ไล่จีบ มันสิจีบกันเนี่ยมันสิน้ำกรดมันสิจีบมันสิเสีย
อ่า เออเออ
คือมันสิสั่งให้ควายแม่น่ะ
เออ
พฤติกรรม
สร้างฮอร์โมนแมน
พฤติกรรม
มันก็ต้องสร้างความฮักกันก่อนเนาะคันแม่นคนก็ได้นี่ล่ะต้องจีบต้องหยังกันก่อน
แม่น อืม
เพราะว่าควายมีปัญหาบางบางหันน่ะเพิ่นเลยบอกว่ารังไข่มันเล็ก
อืม
ต้องหาควายตัวผู้ที่มันที่มันสามารถผสมได้แล้วอ่ะมากระตุ้นรังไข่กระตุ้นจีบให้ควายมันสร้างฮอร์โมน
จ้ะ จ้ะ
นี่เลยทับติดแล้วนี่ทับติดหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ โอ้มื้อนี้ก็ได้ความรู้หลายจ้ะเนี่ยขอบบุญขอบคุณพี่ภัคหลายๆจ้ะ
มากเลยล่ะลึก รู้ลึกเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เจอปัญหาหลายอีหลี
เดี๋ยวมื้อหลังสิมารบกวนอีกดอกจ้าสิมาเยี่ยมมายามให้ดอกจ้าเอามื้อนี้กับความสุขจงมีแก่พี่กับน้องสุผู้สุคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
จ้า จ้าจ้า ดีใจหลายๆที่กันเราออกมาเยี่ยม